ช่วงมหัศจรรย์อุตสาหกรรมวันนี้นะคะ เราพามาที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ดอกไม้จริงนะคะ เป็นดอกไม้ที่ปั้นจากดินไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะพาไปชมความมหัศจรรย์ การปั้นดอกไม้จากดินไทยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ศิลปะการปั้นดินของชาวเมืองสองแควถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จากทำใช้เองในครัวเรือน หันมารวมกลุ่มกันผลิตเพื่อขายสู่ตลาดกว้าง ดินเหนียวริมคลอง ถูกผลิตปรับแต่งสูตรเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นแป้งขนมปัง พัฒนาจนเป็นดินขาว ที่ทำจากดินสอพอง ผสมกับกาว ในตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากดิน ได้มีการประยุกต์สร้างสรรค์ กลายเป็นงานศิลปะที่วิจิตรบรรจง นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาให้มีกลิ่นหอม และงดงามประหนึ่งธรรมชาติสร้าง คนทั่วไปที่ไปเยือนพิษณุโลก มักจะไปไหว้พระพุทธชินราช และสินค้าที่ซื้อติดไม้ติดมือก็คือกล้วยตากในรูปแบบต่างๆ เพราะขึ้นชื่อในเรื่องรสชาติที่แสนอร่อย ทั้งความสะอาดได้มาตรฐาน ส่วนของฝากที่มักจะซื้อเพื่อเป็นของชำร่วยคือ งานดินปั้น ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของดีประจำจังหวัด จุดเด่นไม่เหมือนใคร คือความคงทนไม่แตกหักง่าย และยังมีความประณีตสวยงาม ไม่แพ้ของจริงกันเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันว่าฝีมือการปั้นดินของชาวพิษณุโลกได้รับการยอมรับมาช้านาน ทั้งพานเชี่ยนหมาก ใบตอง พานพุ่มสักการะ พานขันหมาก ดอกไม้นานาชนิด และอื่นๆอีกสารพัด ตามจินตนาการของคนปั้น นอกจากเป็นการสืบสานงานศิลป์และทักษะฝีมือแล้ว การผลิตที่พัฒนาขึ้นตลอดมา ยิ่งนานวันก็ยิ่งชำนาญค่ะ
ก็เริ่มต้นก็ทำกันในบรรดาพี่น้องนะคะ สามสี่ คนก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆเป็นของจิ๋วอะไรอย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะเริ่มมาปี สี่หก ก็เริ่มมีการคัดสรรก็เลยส่งสินค้าที่เราผลิตเองตอนแรกๆเนี่ยนะคะเข้าเข้าคัดสรรขายปีแรกเนี่ยยังได้ได้สามดาวเพราะเรายังไม่มีบรรจุภัณฑ์ต่อมาปี สี่เจ็ดเนี่ยเราก็เริ่มไอ้ศูนย์ส่งเสริมเข้ามาช่วยเหลือคือมาช่วยอบรมแล้วก็ออกแบบแพคเกจจิ้งให้แล้วก็หลังจากนั้นปี สี่เจ็ด ก็ส่งคัดสรรอีกก็ได้ห้าดาวมาตลอดเลยค่ะคือสินค้าที่ร้านเนี่ยจะจะแตกต่างจากที่อื่นคือเราจะไม่ทำเลียนแบบใครเราจะทำตามเลียนแบบธรรมชาติค่ะเอาเอาตามธรรมชาติมาดูเราเอาเอาดอกไม้จริงมาเทียบค่ะทางอุตสาหกรรมได้ ทั้งเรื่องการอบรมศึกษาดูงานแล้วก็ที่หลักๆเลยออกแบบบรรจุภัณฑ์ค่ะตัวนี้ก็สำคัญที่สุดนะคะ
การประดิษฐ์ดอกไม้ดิน นิยมใช้วิธีพิมพ์ตัดเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ถึงแม้จะใช้เครื่องทุ่นแรงเหมือนเหมือนกัน มีการใช้อุปกรณ์คล้ายๆกัน ผลงานที่ออกมาก็ไม่ได้เหมือนกันแต่อย่างใด ความสวยงามที่แท้จริงนั้นมาจากการสั่งสมประสบการณ์ และเทคนิควิธีการจนเกิดเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล ซึ่งสื่อออกมาในผลงานที่สัมผัสได้จากความสวยงาม สมจริง และดูมีคุณค่า ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากดินได้รับความนิยมกว้างขวางมากขึ้น โดยเฉพาะลูกค้าในกรุงเทพ นิยมเลือกซื้อเพื่อนำไปเป็นของประดับที่บ้าน หรือมอบเป็นของขวัญสำหรับผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งนำไปเป็นของใช้สำหรับงานพิธีสำคัญต่างๆ โดยราคาของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้น มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานศิลป์ดินไทยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพ สามารถต่อยอดได้ไกล จนได้รับรางวัล โอท็อป ห้า ดาว และสามารถขยายตลาดส่งออกไปไกลถึงอิตาลีและจีน
การให้สนับสนุนก็เป็นเรื่องเงินทุนหมุนเวียนที่เราเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ยังดึงหน่วยงานที่ร่วมอย่าง เอส เอ็ม อี นี่คือการสนับสนุนทางด้านเงินนะครับ ส่วนทางด้านตัวผลิตภัณฑ์ เนื่องจากว่าตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยมีความรู้มีความสามารถในตัว product ดีอยู่แล้ว เราก็ไปช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านบรรจุภัณฑ์นะครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยซึ่งตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะแข่งในสู่ตลาดต่างประเทศหรือแข่งกับผู้อื่นเนี่ยมาตรฐานสินค้าเนี่ยมีความสำคัญมากนั้นเราก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือที่เรารู้จักกันว่ามพชนะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่สามารถช่วยผู้ประกอบการทั้งด้านการตลาดได้เป็นอย่างดีนะครับผม
การสร้างสรรค์ด้วยใจสื่อความเป็นไทยก้าวไกลสู่สากลนะคะ และนี่ก็คืองานศิลป์ดินไทยค่ะ ดอกไม้จากดินไทยจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ขอส่งเสริมนะคะ และขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ผู้ประกอบการนี้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์และก็ก้าวไกลสู่ระดับสากลยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ช่วงมหัศจรรย์อุตสาหกรรมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ